สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิมาเว้าเรื่อง วันลอยกระทงหลงทางหรือว่าวันลอยกระทงโคตรแปลกพิสดารน่าอายในสามโลกจ้ะ เมื่อหลายปีก่อนพิมพ์พาพ่อใหญ่ไปลอยกระทง ไปลอยกระทงอยู่หาดพัทยานะจ๊ะ คนก็หลายหลายเนาะจ้ะ คนก็ประมาณเป็นหมื่น เป็นหมื่นหรือสิหลายกว่านั้นเนาะจ้ะพี่น้อง แนมไปสุดหาดก็สุดลูกหูลูกตาเนาะจ้ะ คนไปลอยกระทงก็เป็นประเพณีหนึ่งของคนไทยเฮาจ้ะพี่น้อง พิมพ์ไปลอยกระทงกับพ่อใหญ่ก็มีเด็กน้อยเนาะจ้ะ เขามาหารับจ้างลอยกระทงเพราะว่าทะเลเนาะจ้ะ น้ำบ่นิ่งเนาะจ้ะ มื้อนั้นน้ำก็สิเป็นคลื่นแหน่จักหน่อย ทีนี้เขาก็มาขอว่าเอ่อสิลอยกระทงเอากระทงไปลอยให้พิมพ์ก็ให้เขาไปลอยให้จ้ะเด็กน้อยเนาะจ้ะ เฮาก็ถือว่าซอยทำบุญนำเขาไปจ้ะ ส่วนพ่อใหญ่ของพิมพ์บอกว่าเธอสิไปจ้างเขาเฮ็ดหยัง พิมพ์ก็เลยว่าเอ้าบ่จ้างจั่งใด อธิษฐานแล้วพิมพ์ก็ให้เด็กน้อยเนาะจ้ะเอาไปลงน้ำให้ เฮาก็บ่อยากลงน้ำจ้ะ เฮาก็ย้านเปียกคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าทะเลมันเป็นคลื่นซัดเข้ามาถ้าเฮาลอยเอาไปวางไว้กับน้ำมันก็บ่บ่ได้จ้ะพี่น้อง กระทงมันก็สิคว่ำเนาะจ้ะ ก็เลยให้เด็กน้อยเอาลงไปลอยน้ำให้เขาก็เฮาก็จ้างเขายี่สิบบาทเอาไปลงลอยให้ เขาก็สิออกจากชายฝั่งเนาะจ้ะ ไปประมาณหกเจ็ดวาได้จ้ะ ลงไปในน้ำลอยกระทงให้จ้ะ ส่วนพ่อใหญ่ของพิมพ์เฮ็ดจั่งใดพี่น้องว่า อันเจิดกระทง เจิดกระทงลงไปในน้ำ พิมพ์ก็หมดคำสิเว้าคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาเป็นคนไทยเฮาก็รู้สึกว่าเอ้าคือเฮ็ดจั่งซั้น ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็อยู่ใกล้ๆหั้น เขาก็แนมเบิ่งแต่ว่าก็บ่มีไผว่าจั่งใดดอกจ้ะพี่น้อง พิมพ์ละโอ๊ยอยากอายเนาะจ้ะ เลยมาเว้าสู่ฟังว่าไผมีแฟนฝรั่งเคยเจิดกระทงลงน้ำคือพ่อใหญ่ของพิมพ์บ่ เพิ่นบ่ยอมจ้างเนาะจ้ะ แล้วเพิ่นก็บ่ยอมอยากเปียกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอั่นบ่อยากเปียกเพิ่นก็บ่อยากจ่ายเนาะจ้ะ แต่ว่า คลิปนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าลอยกระทงน่าอายในสามโลก พิมพ์เห็นแบบนี้แล้วก็หมดคำสิเว้าคือกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่คือประสบการณ์ของพิมพ์กับพ่อใหญ่เด้อจ้ะ อันเป็นสิ่งที่บ่ดีอย่ามาลอกเลียนแบบเด้อจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็บ่ฮู้ว่าไผที่มีแฟนฝรั่งเจิดกระทงลงน้ำแบบพ่อใหญ่ของพิมพ์บ่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ยอมจ่ายยี่สิบบาทนะจ๊ะ คลิปนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟัง พ้อกันมื้อหน้าเด้อจ้ะ พิมพ์ก็สิมีเรื่องเล่า เฮ็ดอาหารแหน่กินเที่ยวไปตามภาษาบ้านๆเนาะจ้ะ บ่ได้เลิศหรูอลังการไปได้ตามที่ไปจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมเด้อจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ เพราะว่าการลอยกระทงนี่ก็เป็น อ่า อิหยังเพิ่นเอิ้น เกี่ยวกับว่าเฮากินเฮาอาบไหว้พระแม่ ไหว้พระแม่คงคาเนาะจ้ะ น้ำดื่มน้ำกินน้ำอาบชำระร่างกายของเฮา เฮาก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เฮารักษามาได้เนาะจ้ะ แต่สมัยโบราณจ้ะพี่น้อง พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า